สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสก็จะมารีวิวตัวเทปคอลเลกชันใหม่ทาง Sanrio ที่มีแท่นวางนะคะ ก่อนที่เบสจะมารีวิวเทปตัวนี้ได้เนี่ยเบสจะต้องไปปัดตัว snow ที่ติดตัวเบสก่อนนะคะ ก็คือ snow ก็คือจะเป็นตัวเม็ดโฟม คือคลิปที่แล้วเนี่ยเบสได้รีวิวตัว snow globe ไปใช่ไหมปรากฏว่าตัวที่มันติดตัวเบสเต็มเลยเนี่ยคือจะเป็นเศษโฟมที่หุ้มเจ้า Snow Globe เอาไว้นะคะ ก็เลยแบบว่าทำความสะอาดกันหนักมากเลยเป็น Snow Globe จริงๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูตัวเทปกันเลยนะคะ ตัวเทปนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะเขาจะเป็นตัวแท่นวางเทป แล้วก็จะมีเทป Sanrio ข้างในนะคะ จะมีทั้งหมดหลาย character ด้วยกันเลยนะ ที่เบสเห็นจะมีคิตตี้ไมเมลิตเติ้ลชินามอนแล้วก็ปอมปอมปูลินด้วยนะคะ น่ารักมาก ตัวนี้เนี่ยเขาขายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ก็เป็นราคาที่แรงมากๆเลย เบสแบบตกใจมากทำไมราคาแรงขนาดนี้นะคะ ซึ่งตัวแท่นตัวนี้เนี่ยจากที่เบสดูเขาโฆษณามาเนี่ย เขาบอกว่ามันจะเป็นแท่นวางเทปเราสามารถถอดออกได้นะ แต่ว่าเบสยังไม่เชื่อเบสจะมาดูพร้อมกับทุกคนเลยนะคะ เมื่อเปิดออกมาเนี่ยเขาก็จะเป็นอันเล็กๆแบบนี้นะ เป็นลายไมเม่แล้วก็เดี๋ยวลิตเติ้ลแกะลิตเติ้ลก่อน อ่าแกะลิตเติ้ลออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันเล็กๆ มีเทปให้สองม้วนนะคะ ก็จะมีม้วนเล็กกับม้วนใหญ่นะ แล้วก็ตัวแท่นเนี่ยจะเป็นลายไมเมกับลิตเติ้ลที่เบสจัดมาสองลายในวันนี้คือราคาแรงเกินอ่ะ คือถ้าราคาแบบเบาๆหน่อยเนี่ยเบสก็คงจะแบบว่าซื้อมาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้มีเงินอีกรอบเนี่ยเบสจะไปจัดให้ครบนะคะ วิธีการเปิดเจ้าตัวแท่นวางเนี่ยให้ลองหมุนดูนะคะ หมุน พอหมุนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหมออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างในจะมีเทปให้สองลาย ไมเมลายแรกจะเป็นลายแบบนี้นะคะ ลายแบบ เป็นสีชมพูอ่อนๆ เดี๋ยวเบสติดให้ดูดีกว่าจะได้ทราบลายกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ เหมือนไมเมในร้านเบเกอรี่นะคะ อาจจะมองไม่ชัดกันเดี๋ยวไปติดให้ดูดีกว่า นี้นะคะ ติดออกมาลายเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ข้างบนเนี่ยจะเป็นอ่อนๆนะคะ อ่อนๆ ข้างล่างก็จะเป็นอันใหญ่ๆนะ ก็ลายอาจจะอ่อนไปนิดนึงนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ก็สวยงามนะคะ หวานมากๆเลยนะสำหรับตัว ไมเม ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ Little Twin Star กันบ้างค่ะสำหรับ Little Twin Star นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เป็นอันเล็กหนึ่งอัน อันใหญ่หนึ่งอัน ตัวแท่นจะเป็นสีม่วงนะคะ เปิดออกมา ข้างในอันแรกเนี่ยจะเป็นสีออกเขียวๆนะคะ เดี๋ยวจะติดให้ดูเหมือนกัน แล้วก็อันใหญ่เนี่ยจะเป็นสีออกม่วงๆอมชมพูนะคะ ซึ่งก็เป็นลายที่ดูน่ารักมากๆเลยนะสำหรับ Little Twin Star ค่ะ ค่ะสำหรับ Little Twin Star เมื่อติดออกมานะคะ มันก็จะเป็นลายแบบนี้เห็นไหม สีเขียวอันเล็กแล้วก็สีม่วงๆอันใหญ่ๆนะคะ ก็จัดว่าน่ารักน่าสะสมมากๆเลยนะ ค่ะก็สำหรับตัวคอลเลกชันนี้เนี่ยเบสตั้งใจที่จะซื้อสะสมให้ครบคอลเลกชันอยู่แล้วนะ แต่เนื่องด้วยราคาที่มันแรงเอามากๆเลยนะคะ อันละต้อง สี่ร้อยยี่สิบห้า เนี่ย เบสก็เลยว่าจะแบ่งเป็นระยะระยะดีกว่า ก็รอบนี้เนี่ยเบสซื้อมาแล้ว สอง อันนะคะ รอบหน้าเบสอาจจะซื้อสัก สอง อัน แล้วก็รอบต่อไปอีก หนึ่ง อัน อาจจะให้รอไปเรื่อยๆจนครบคอลเลกชันเหมือนกับการสะสมบ้านกระดาษโน้ตนะคะ หรือว่าการสะสมตัวลิ้นชักของเบสที่แบ่งเป็นระยะระยะนะ ไม่ได้ซื้อโครมเดียวหมดเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยคอลเลกชันของ Sanrio เนี่ยเข้าช็อปแล้วก็ออกมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเข้าไปดูในช็อปกันนะคะ ออกมาจนแบบผลิตเงินกันไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ ก็ใครสนใจก็ไปตามหาซื้อได้นะคะ ที่ช็อป Sanrio เซ็นทรัลที่มีช็อปเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าเทปสองตัวนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ